สามเณรศูนย์การเรียนโพธิยาลัยเกือบ 80 รูปตั้งใจเรียนกันภายในห้องเรียนประถมศึกษาโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ สามเณรกลุ่มนี้เคยเป็นกลุ่มที่ตกหล่นทางการศึกษาหลังจากที่โรงเรียนในสังกัดสพท.ยุติการผ่อนผันให้สามเณรเรียนร่วมกับฆราวาส ขณะที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดการศึกษาเฉพาะระดับมัธยมศึกษาครับจนมีการขอจัดตั้งศูนย์การเรียนโพธิยาลัยและได้รับการอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1แม้ว่าการตั้งศูนย์การเรียนจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าก็ยังมีสามเณรในอำเภออื่นๆและก็จังหวัดใกล้เคียงอีกกว่า500รูปไม่มีที่เรียนและประสงค์จะมาเรียนที่ศูนย์การเรียนแห่งนี้ซึ่งยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐ ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้เข้ามาเป็นตัวกลางเชิญหน่วยงานต่างๆทั้งภาคการศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาและหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมมาร่วมกันหารือเพื่อเปิดศูนย์การเรียนในพื้นที่อื่นๆตัวแทนกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่าปัจจุบัน DSI มีการปรับบทบาทนอกจากการบังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับยังจะช่วยอำนวยความยุติธรรมในการตั้งศูนย์การเรียนโพธิยาลัยซึ่งเป็นสิ่งยืนยันความมีตัวตนของกลุ่มสามเณรที่ขาดโอกาสในการศึกษาเป็นผู้ไร้รัฐซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ปัญหาการศึกษาและสถานะบุคคล
นี่เราจะขยายศูนย์การเรียนโพธิยาลัยออกไป ประเด็นที่2ก็คือเราจะขับเคลื่อนเรื่องการกำหนดสถานะให้กับกลุ่มสามเณรเหล่านี้ และประเด็นสุดท้ายคือพอเรากำหนดสถานะได้ก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ สิทธิในการรักษาพยาบาล และรวมถึงเรื่องของ เงินอุดหนุนที่รัฐบาลนะครับกำหนดไว้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ตั้งแต่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
พระวิสิทธิตวิสิทโธอาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ระบุว่าในเบื้องต้นนะครับหลายภาคส่วนเห็นด้วยกับการขยายสาขาของมูลนิธิโพธิยาลัยไปยังพื้นที่เขตการศึกษาต่างๆโดยให้จดแจ้งตามระเบียบของการเปิดศูนย์การเรียนและมีมูลนิธิโพธิสัญญาเป็นตัวกลางนอกจากนี้ครับยังจะขอผ่อนผันโรงเรียนในสังกัดสพท.ชะลอการยุติรับสามเณรเรียนร่วมกับเด็กทั้งเด็กชายเด็กหญิงระหว่างรอการจัดตั้งศูนย์การเรียนสาขา ส่วนในอนาคตนะครับว่าหากพื้นที่ใดมีความพร้อมก็จะให้จัดตั้งองค์กรนิติบุคคลเพื่อขอเปิดศูนย์การเรียนในพื้นที่ขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจะไปหารือในการขยายชั้นเรียนประถมศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมต่อไปครับ